สำหรับคณิตอ่าสำหรับ operation คืออะไรนะคะ operation เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวอย่างเลยข้อสอบแล้วเดี๋ยวจะอธิบายในข้อนี้ไปด้วยเลย operation คือเขาจะให้ตัวเลขตัวหน้ามา ดอกจันด้วยตัวหลัง แล้วก็เป็นคำตอบ ให้เราเนี่ยอย่างบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอเลยนะคะบางคนที่เคยเจอแล้วเดี๋ยวฟัง เออเนื้อหาคร่าวๆไปแล้วกันนะคะดอกจันตัวเนี้ยเขาจะให้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ เพราะว่าเครื่องหมายดอกจันมันไม่ได้มีผลอะไรต่อทางคณิตศาสตร์เนาะไอ้เครื่องหมายดอกจันก็จะให้เราเปลี่ยนเป็นบวกลบคูณหารหรือแม้กระทั่งเลขยกกำลังก็ตามค่ะ หาว่าตัวเลขด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันสามารถเอาไปบวกลบคูณหารแล้วให้ได้คำตอบที่โจทย์ให้มาเป็นอย่างไร ซึ่งปกตินะคะโจทย์จะให้มาเนี่ยเป็นสองชุดของตัวเลขเช่นข้อนี้คือหนึ่งดอกจันเจ็ดเท่ากับแปดแล้วก็สามดอกจันห้าเท่ากับสิบแปดแล้วก็ถาม มาหนึ่งชุดก็คือเก้าดอกจันสิบเก้าเป็นเท่าไหร่จะให้มาเป็นแบบนี้เสมอให้คำถามมาสองชุดแล้วถามคำตอบ หาความสัมพันธ์ของคำตอบออกมาให้ได้ ครูบอกว่าเรื่องเนี้ย สำหรับครูนะครูว่ายาก กว่า อนุกรมกับพื้นฐานคณิตทั่วไปเพราะว่าอย่างแบบพื้นฐานคณิตทั่วไปเนี่ยอย่างบางคนเก่งเลขใช่ไหมบางคนแบบพื้นฐานเลขค่อนข้างดีจำสูตรได้อาสามารถหาคำตอบได้เลยมันเป็นคำตอบที่แน่นอนแต่อาจจะแทน choice ได้แต่ถ้ามันเป็นข้อสอบ operation เนี่ยมันเหมือนกับเราต้องเหมือนกับเราต้องไปคิดสูตรขึ้นมาให้เขาว่าเอ้ยเราต้องรู้แล้วว่าสูตรในข้อนี้คืออะไรเพราะฉะนั้นแต่ละตัวแต่ละข้อมันไม่ได้ตายตัว สำหรับใน operation นะคะมันออกข้อเดียวก็จริงแต่มันใช้เวลาทำค่อนข้างนานเลยถ้าใครที่เข้าไปในห้องสอบแล้วเจอข้อนี้ปุ๊บเจอนะ แล้วทำได้เอาทำเลยถ้าทำได้เห็นปุ๊บตอบปั๊บทำเลยแต่ถ้าเราใช้เวลาข้อนี้เริ่มนานละ เริ่มแบบบางทีสิบนาทีสิบห้านาทีมันจะเสียเวลากับข้อนี้นานมากมันแค่ข้อเดียวฉันครูเลยแนะนำว่าถ้าเราเจอข้อนี้แล้วเราเห็นแล้วผ่านไปละห้านาทียังทำไม่ได้ข้ามไปก่อนได้เลยนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่กับข้อนี้นานนะ เป็นเรื่องที่คิดว่าสำหรับครูนะควรข้ามไปก่อน แต่ถ้าสำหรับใครที่ทำได้เห็นปุ๊บทำได้ทำนะแต่ถ้าทำแล้วใช้เวลาค่อนข้างนานละครูแนะนำว่าข้ามไปก่อนได้เพราะว่ามันออกข้อสอบเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะ เรามาดูในข้อนี้กันเลยนะคะข้อนี้คือหนึ่งดอกจันเจ็ดจะมีค่าเท่ากับแปด สามดอกจันห้ามีค่าเท่ากับสิบแปดค่ะ เราจะเห็นว่าตัวเลขตัวนี้คือตัวหน้าครูจะเขียนตรงนี้นะคือตัวหน้า ส่วนเจ็ดกับห้าตรงนี้คือตัวหลัง เรามาหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลขด้านหน้ากับตัวเลขด้านหลังเพื่อให้ได้ชุดคำตอบของเรานะ ว่าคำตอบของเราเนี่ยจะเป็นอะไร ข้อนี้ค่ะจะเห็นว่าถ้าเราเอาหนึ่งเนี่ยมาบวกเจ็ดจะเท่ากับแปดเลยบางคนตอบอ้าวครูได้แล้วง่ายๆเอาหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดก็คือเอาตัวเลขด้านหน้าบวกตัวเลขด้านหลังถูกไหม แต่ถ้าเราเอาสามบวกห้าเนี่ยมันได้แปดมันไม่ใช่สิบแปดเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ใช้ได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาหน้าบวกหลังไม่ได้เลยนะคะ เราต้องหาความสัมพันธ์ของตัวเลขทั้งสองชุดด้วย สองชุดนี้นะอ่ะทำยังไงต่อเพราะฉะนั้นถ้าเราทำไม่ได้เราลองดูใหม่เราเอาหนึ่งกับเจ็ดมาบวกกันเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ หนึ่งบวกเจ็ดใช่ไหมได้แปด แล้วแปดเนี่ยลองดูว่าแปดคูณอะไรเราได้แปดคูณหนึ่ง เราจะเห็นว่าเลขหนึ่งตรงนี้มันมันคือเลขอะไรนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูที่สามกับห้าบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มรู้แล้วว่าสิบแปดลองคิดก่อนสิบแปดเนี่ยมีอะไรคูณกันเราได้สิบแปดบ้าง สิบแปดจะมีหกคูณสามเราได้สิบแปดดูนะหกคูณสามเราได้สิบแปดพอเมื่อกี้เราเริ่มต้นจากการคูณใช่ไหม จะเห็นว่าเลขหนึ่งที่อยู่ด้านหลังตรงนี้กับเลขสามที่อยู่ตรงนี้นะคะมันคือตัวเลขของชุดด้านหน้า อ้าวแต่เมื่อกี้เราเอาหนึ่งตัวนี้ไปบวกกับเจ็ดนี่เพราะฉะนั้นหนึ่งอาจจะเป็นค่าคงที่ได้ความสัมพันธ์ของ operation คือเราสามารถเอาตัวเลขที่เป็นค่าคงที่เข้ามาหาความสัมพันธ์ได้ด้วย ครูเอาหนึ่งที่เป็นค่าคงที่แล้วมาบวกกับห้าค่ะ ซึ่งหนึ่งบวกห้าจะกลายเป็นหก หกคูณสามได้สิบแปดทันไหมคะ อีกรอบหนึ่ง หนึ่งตัวนี้เป็นค่าคงที่ ส่วนเจ็ดกับห้าเป็นตัวเลขด้านหลัง หนึ่งกับสามเป็นตัวเลขด้านหน้า เราได้ความสัมพันธ์ของอันนี้มาแล้วก็คือให้เอาหนึ่ง ไปบวกกับตัวเลขด้านหลัง แล้วคูณกับตัวเลขด้านหน้าจะกลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นคำตอบของเรา เราเอาชุดคำตอบที่โจทย์ต้องการก็คือเก้าดอกจันสิบเก้า เก้าคือตัวเลขด้านหน้า สิบเก้าคือตัวเลขด้านหลังค่ะเอามาแทนค่านะ หนึ่งบวกด้วยตัวเลขด้านหลังตัวเลขด้านหลังคืออะไรตัวเลขด้านหลังคือสิบเก้า แล้วคูณกับตัวเลขด้านหน้าคือเก้าค่ะ เวลาทำให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ก็คือเอาหนึ่งไปบวกกับสิบเก้าก่อน หนึ่งบวกกับสิบเก้าได้ยี่สิบ แล้วยี่สิบคูณเก้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบ คำตอบตอบหนึ่งร้อยแปดสิบตอบในตัวเลือกข้อที่สี่ค่ะ สำหรับ operation ในข้อนี้นะ ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ เห็นไหมว่ามันค่อนข้างคิดซับซ้อนนิดนึงนะ เลยพยายามบอกว่าถ้า ถ้าใครที่แบบคิดไม่ออกเนี่ยอย่าไปเสียเวลากับในเรื่องนี้นานนะคะ ข้ามได้ข้ามไปก่อน ข้อเดียว ใครมีวิธีคิดอย่างอื่นเนี่ยสามารถส่งมาบอกได้นะ ถ้าคิดไม่เหมือนกันนะ ไปดูในข้อที่สองค่ะ สิบสี่ ดอกจัน ยี่สิบแปด เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด สามสิบ ดอกจัน ห้าสิบสี่ เท่ากับ สี่สิบสอง ค่ะ ส่วนคำถามคือ สามสิบสอง ดอกจันแปด จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยที่ตัวเลขด้านหน้าคือ สิบสี่ กับ สามสิบ ตัวเลขด้านหลังคือ ยี่สิบแปด กับ ห้าสิบสี่ แล้วตรงนี้คือคำตอบนะคะ ส่วนตัวเลขด้านหน้าของคำตอบคือ สามสิบสอง ตัวเลขด้านหลังของคำตอบคือ แปด ของคำถามของคำถาม ตัวเลขด้านหน้ากับด้านหลังของคำถามคือ สามสิบสอง กับ แปด นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เวลาทำเนี่ยครูก็จะเริ่มจากการบวกลบคูณหารขึ้นมาก่อนเลย ครูลองเอา สิบสี่ กับ ยี่สิบแปด มาลบกันก่อน ยี่สิบแปด กับ สิบสี่ เพราะจะเห็นเลยว่า ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นเลขที่น้อยกว่า ถ้ามันเป็นเลขที่น้อยกว่า สิบสี่ กับ ยี่สิบแปด เนี่ยจะเห็นว่าเราเอามาลบกันก่อน อันนี้ครูอาจจะไม่ได้เฉลยทีเดียวนะคะ อาจจะพยายามทำหลายๆทางให้เห็นว่าถ้าเราเจอแล้ว เทคนิคแรกที่เราจะคิดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ลองดูก่อนว่าถ้าตัวเลขมันลดลง ถ้าตัวเลขมันลดลงเนี่ยเราเอามาลบกัน ยี่สิบแปด ลบ สิบสี่ เนี่ยได้ สิบสี่ ซึ่ง สิบสี่ มันไม่ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ฉันไม่ใช่ ใช่ไหม เราก็ลบก่อนว่า เฮ้ย วิธีที่เราเอามาลบเนี่ยมันไม่ได้ละ มันไม่ได้ละ อ่ะ ลบไม่ได้ไปไหนต่อ เอาไปบวกก่อนสิ ไปบวกก่อน แต่จริงๆข้อเนี้ยมันยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการหาร เพราะว่า ยี่สิบแปด หาร สิบสี่ เนี่ยได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ หาร สิบแปด ได้สอง แต่สองก็ไม่ใช่คำตอบอยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าลบก็ไม่ได้ หารก็ไม่ได้ ลบไม่ได้ หารไม่ได้ ไปทำอะไรล่ะ ไปลองบวกกัน ครูเอาสิบสี่กับยี่สิบแปดไปบวกกันก่อน จะเห็นว่าสิบสี่กับยี่สิบแปดเนี่ยบวกกันกลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็นสี่สิบสอง เก็บไว้ในใจก่อนเก็บไว้ก่อนเพราะจริงๆสี่สิบสองกับยี่สิบเอ็ดมันมีความสัมพันธ์กันแต่เก็บไว้ก่อนจากนั้นเราไปดูในชุดถัดมาก็คือสามสิบกับห้าสิบสี่ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะให้เอามาบวกกันก่อน สามสิบกับห้าสิบสี่บวกกันได้เท่าไหร่คะได้แปดสิบสี่ แล้วเราไปมองที่คำตอบสี่สิบสองกับยี่สิบเอ็ด แปดสิบสี่กับสี่สิบสองเฮ้ยมันมีความสัมพันธ์ยังไงกัน ยี่สิบเอ็ดเป็นครึ่งหนึ่งของสี่สิบสอง แล้วก็สี่สิบสองเป็นครึ่งหนึ่งของแปดสิบสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นสี่สิบสองหารสองจะได้ยี่สิบเอ็ด แปดสิบสี่หารสองจะได้สี่สิบสอง เราเลยได้ความสัมพันธ์ของตัวเลขชุดนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ได้ความสัมพันธ์ของตัวเลขชุดนี้ขึ้นมาแล้วก็คือให้เอาตัวเลขด้านหน้า บวกตัวเลขด้านหลังแล้วไปทำอะไรต่อยังไม่ได้คำตอบนะต้องไปหารสองก่อนถึงจะได้คำตอบ อันนี้เราจะต้องได้สมการตัวนี้ขึ้นมา เมื่อได้สมการตัวนี้ขึ้นมาให้เอาคำถามไปแทนค่ามีคนตอบมีคนขอมั่วด้วยถูกนะ ที่มั่วมาถูกนะ อ่ะเอาตัวเลขด้านหน้าคือสามสิบสองบวกแปด แล้วไปหารสอง สามสิบสองบวกแปดได้เท่าไหร่ได้สี่สิบหารสองได้อะไรคะได้ยี่สิบ ถูกเลยคำตอบก็คือยี่สิบค่ะตอบในตัวเลือกข้อที่สองค่ะ เวลาทำในเรื่อง operation อาจจะไม่ได้แบบคิดทีเดียวแล้วได้คำตอบนะคะอาจจะต้องค่อยๆคิดนะลองวิธีหลายๆเทคนิคนะคะวิธีหลายๆแบบนะ แต่ไม่เกินจากแน่นอนบวกลบคูณหารอาจจะมีอย่างข้อหนึ่งอาจจะมีค่าคงที่เพิ่มขึ้นมาก็คือบวกหนึ่ง ข้อนี้ก็มีค่าคงที่เพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือหารสองเห็นไหมอาจจะมีค่าคงที่เข้ามาร่วมด้วยนะคะกับความสัมพันธ์นี้แต่ความสัมพันธ์แต่ละความสัมพันธ์จะต้องเป็นตัวเลขด้านหน้ากับตัวเลขด้านหลังเสมอ ส่วนค่าคงที่จะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ของการบวกลบคูณหารแล้วก็เลขยกกำลังนะคะเป็นเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นั่นเอง มาดูในข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามคือสิบเอ็ดดอกจันหกเท่ากับสี่สิบ สิบแปดดอกจันเก้า เท่ากับหกสิบสามและถามว่ายี่สิบห้าดอกจันสิบสามเท่ากับเท่าไหร่ คือคำตอบของเรานะคะ ข้อเนี้ยถ้ามองแล้วนะ ครูแค่ลองคิดเล่นๆเนาะ ครูเอา สิบเอ็ด บวก หก ได้ สิบเจ็ด เพราะเห็นว่าคำตอบมันคือตัวเลขที่เยอะขึ้น ก็ไม่ใช่ สิบเอ็ด คูณหก เท่าไหร่เลย หกสิบหก ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการบวกหรือว่าการคูณก็ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นเราจะมาหาความสัมพันธ์กันยังไงได้บ้าง หาความสัมพันธ์ยังไงกันได้บ้างนะคะ เราก็ต้องดูว่าเมื่อกี้อย่างข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยเรามีการใช้ค่าคงที่เข้ามาช่วยด้วย ในปีนี้อาจจะชอบออกค่าคงที่เข้ามานะ ดังนั้นเราก็ต้องหาค่าคงที่เข้ามาร่วมด้วย ในการที่จะหามาคูณกับ สิบเอ็ด หรือว่าคูณกับหก เลขเนี่ยจะต้องไม่มากจนเกินไปนะคะ ครูก็ลองดูก่อนว่าครูลองเอาสอง ค่าคงที่นะ ไม่เยอะจนเกินไป เอาค่าคงที่คือสองเนี่ย แล้วมาคูณกับ สิบเอ็ด ได้ไหม สองคูณกับ สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ ได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวกกับอะไรจะกลายเป็น สี่สิบ ลองคิดไปพร้อมกัน ยี่สิบสอง บวกกับอะไรจะกลายเป็น สี่สิบ บวกกับ สิบแปด เพราะฉะนั้น สิบแปด เนี่ยเราก็ไปดูว่า หก เนี่ย หก มีความสัมพันธ์ยังไงกับ สิบแปด ใช่ หก คูณอะไรนะ หก คูณ สาม ได้ สิบแปด ใช่ไหมอ่ะครูสลับที่นิดนึงเดี๋ยวงง อันนี้เอาสามแล้วกัน เราก็คูณหก ได้ สิบแปด ซึ่งสามเป็นค่าคงที่ที่เราคิดขึ้นมา ค่า ค่าคงที่ จะเขียนภาษาไทยผิดละค่าคงที่ และอันนี้เอามาบวกกัน เมื่อเราคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันใช้ได้ในตัวเลขชุดแรก เราลองเอาแบบเนี้ยไปเลียนแบบ ไปเลียนแบบแล้วไปใช้ในชุดที่สอง ไปเลียนแบบนะ แล้วไปใช้ในชุดที่สอง ค่าคงที่คือสอง เขียนก่อนเลย แล้วไปคูณกับ สิบเอ็ด เมื่อสักครู่คือตัวเลขด้านหน้า อันนี้ตัวเลขด้านหน้าคือ สิบแปด แล้วก็บวกด้วย ทำเหมือนเดิมเลยนะ ครูพยายามใช้สีให้มันต่างกันนิดนึง ค่าคงที่คือ สาม แล้วก็คูณด้วย เก้า สองคูณกับ สิบแปด ค่ะ ได้ สามสิบหก แล้วบวกกับ เก้าคูณสาม ได้ ยี่สิบเจ็ด ได้เป็น หกสิบสาม ได้เลยเห็นไหม เท่ากับคำตอบ ฉะนั้นค่ะ ความสัมพันธ์ของตัวเลขหรือว่า operation ชุดนี้ก็คือให้เอา สอง คูณกับตัวเลขด้านหน้า บวกกับ สาม คูณกับตัวเลขด้านหลัง จะเท่ากับคำตอบของเราค่ะ จากนั้นค่ะให้เอาคำถามไปแทนค่าก็คือสองคูณด้วยตัวเลขด้านหน้าคือยี่สิบห้าบวกด้วยสามคูณตัวเลขด้านหลังคือสิบสามค่ะกลายเป็นห้าสิบแล้วก็บวกด้วยสามสิบเก้าคำตอบเลยเป็นเท่าไหร่แปดสิบเก้าตอบในตัวเลือกข้อที่สามค่ะตอบแปดสิบเก้านะตัวเลือกข้อสามอันนี้มีคนถามมาในคอมเมนต์ว่าเออเราจะคิดออกได้ยังไงนะคะว่า <coughs> จะเอาตัวเลขนั้นตัวเลขนี้ที่ครูบอกว่าเรื่องเนี้ยค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเป็นการสุ่มอย่างเดียวอย่างอันเนี้ยที่ครูบอกว่าพยายามใช้ตัวเลขที่ไม่เยอะจนเกินไปนะคะค่าคงที่ที่เขาจะนำมาใช้เนี่ยถ้ายิ่งเป็นการคูณถ้าเราบอกว่าเมื่อสักครู่เป็นการคูณใช่ไหมครูจะเอาสองคูณสิบเอ็ดเนี่ยได้ยี่สิบสองหรือครูจะเอาสามก็ได้แต่ถ้าเอาเลขสี่ปุ๊บสี่คูณสิบเอ็ดกลายเป็นสี่สิบสี่จะมากกว่าสี่สิบละเพราะฉะนั้นครูก็จะใช้ได้แค่เลขสองกับเลขสามเท่านั้นครูเลยลองสุ่มที่เลขสองก่อนครูเอาสองคูณกับสิบเอ็ดเนี่ยได้ยี่สิบสองจากนั้นก็ต้องไปสุ่มอีกว่ายี่สิบสองบวกกับอะไรได้สิบแปดซึ่งสิบแปดเนี่ยมันมีความสัมพันธ์อยู่ว่าหกคูณสามได้สิบแปดมันเหมือนกับต้องค่อยๆคิดกลับไปกลับมาค่ะเป็นการสุ่มตัวเลขแต่ไม่สุ่มจนเยอะเกินไปอย่างที่ข้อนี้ที่บอกว่าที่เป็นเลขสองเพราะว่าถ้าเป็นเลขสี่ สี่คูณสิบเอ็ดมันเป็นสี่สิบสี่มันเกินละจะเหลือเลขสองกับเลขสามเท่านั้นที่เราสามารถใช้ได้อาจจะลองสุ่มสองก็ได้หรือว่าถ้าไม่สองลองสามก็ได้แล้วดูว่าตัวเลขตัวไหนเนี่ยที่มันหาความสัมพันธ์กับตัวนี้ได้นะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ตายตัวนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะสำหรับข้อนี้อาจจะเนี่ยในเรื่อง operation และยิ่งถ้ามีค่าคงที่เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยมันจะยากขึ้นกว่าที่ไม่มีค่าคงที่นะต่อนะคะอันนี้ที่บอกก็คือถ้ามีค่าคงที่จะยากกว่าความสัมพันธ์ระหว่างหาตัวเลขหน้ากับตัวเลขหลังนะต่อไปไปดูในข้อที่สี่ค่ะสองดอกจันหกเท่ากับสอง สี่ดอกจันสิบสองเท่ากับแปดคำถามคือสี่ดอกจันเก้าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยอาจจะคิดได้หลายวิธีหลายแบบนะคะแต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่ขอแค่ความสัมพันธ์ของตัวเลขทั้งสองชุดได้คำตอบที่มันเหมือนกับที่เขาให้มาแล้วก็ตัวเลขชุดนั้นคำตอบนั้นนะคะไปคิดความสัมพันธ์ที่เราคิดได้แล้วต้องมี choice นะที่สำคัญคือต้องมีใน choice นะ อ่ะเรามาดูในชุดนี้กันนะคะ ชุดนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันน้อยลง อย่างข้อนี้ถ้าครูมองปุ๊บนะครูลองสุ่มก่อนเลย ไม่ใช่ลองสุ่ม ดูที่สี่กับสิบสอง จริงๆสี่กับสิบสอง เราจะเห็นว่าสิบสองลบสี่มันได้แปดเลยครู มันง่ายขนาดนั้นเลยหรือเปล่า เราก็ลองกลับไปทำที่ในข้อหนึ่ง สิบสอง คือตัวเลขด้านหลังใช่ไหม แล้วก็ สี่คือตัวเลขด้านหน้า ครูเอาไปลบกัน หกลบสองได้สี่ เท่าไหมล่ะ ไม่เท่า มันใช้ไม่ได้ เพราะว่าคำตอบของเราเป็นสองที่เขาให้มา ฉะนั้นผลลบเนี่ยใช้ไม่ได้ ถ้าผลลบใช้ไม่ได้การหารใช้ได้ไหม ไม่ได้แน่นอน การหารใช้ไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นการหาร เออหกหารสอง อันนี้อาจจะไม่ได้เขียนให้ดูก็ได้นะ หกหารสอง ได้สาม ซึ่งสามก็ไม่ได้ตรงกับคำตอบของเรานะคะ ดังนั้นเราก็ต้องหาอีกวิธีการว่าอ้าวแล้วเราจะทำยังไงให้ได้ตัวเลขชุดนั้นขึ้นมานะคะครูก็เลยลองเอาหกกับสองเนี่ยมาคูณกัน หกกับสองคูณกันได้สิบสอง ลองเอาสี่กับสิบสองคูณกันได้สี่สิบแปด จากนั้นดูว่าสิบสองเนี่ยจะทำยังไงให้กลายเป็นสอง และสี่สิบแปดจะทำยังไงให้กลายเป็นแปด สิบสองมีการหารด้วยอะไรแล้วกลายเป็นสองคะ สิบสองหารหก จะกลายเป็น สิบสองหารหกกลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นสอง ซึ่งตรงกับคำตอบของเราเลย สี่สิบแปดหารหกกลายเป็นแปด ตรงกับคำตอบของเราอีกค่ะ อันนี้ครูเลยใส่ลงไปตรงนี้ด้วยนะ หารหก ซึ่งหกที่เราตรงนี้ก็คือเป็นค่าคงที่ที่ไม่ได้เป็นตัวเลขด้านหน้ากับตัวเลขด้านหลังของเรา คำตอบของเราในข้อนี้ก็คือให้เอาตัวเลขด้านหน้ากับตัวเลขด้านหลังมาคูณกัน แล้วหารด้วยค่าคงที่คือหารด้วยหกค่ะ จะเท่ากับคำตอบ ข้อนี้ตัวเลขด้านหน้าของเราคือสี่ ตัวเลขด้านหลังของเราคือเก้า ตรงนี้เลยนะ ตัวเลขด้านหน้าคือสี่ ตัวเลขด้านหลังคือเก้าค่ะ เอามาคูณกัน แล้วหารด้วยอะไร หารด้วยหก เก้าคูณสี่ได้ สามสิบหก สามสิบหกหารหกค่ะ ได้หก คำตอบตอบในตัวเลือกข้อที่สองนะคะ ตอบหกนะ ข้อนี้เห็นไหมทุกข้อที่ทำมาเนี่ยมีค่าคงที่เข้ามาเอี่ยวด้วยตลอดเลยนะ ยังมีค่าคงที่เข้ามาร่วมด้วยตลอดนะคะ ทันไหม มีคนบอกเริ่มตามทันแล้วดีใจด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้อห้า ต้องทันนะข้อห้านะ ข้อห้าค่ะ เจ็ด ดอกจันห้าเท่ากับเจ็ดสิบ เห็นไหมว่าค่ามันแบบเยอะขึ้น เราเยอะขึ้นค่อนข้างเยอะนะ เจ็ดกับห้าแต่กระโดดไปเป็นเจ็ดสิบ ถ้าใครเริ่มตามเทคนิคทันจะรู้ว่าควรจะทำอะไรก่อน สิบ ดอกจันห้ากลายเป็นสองร้อยห้าสิบ เห็นปะระหว่างสิบกับห้าแต่เพิ่มขึ้นไปเป็นสองร้อยห้าสิบ มันเพิ่มขึ้นแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นที่ครูบอกว่าพยายามที่ครูบอกว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ให้ใช้อะไรนะ ใครรู้พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อย เพิ่มเยอะมากๆ เพิ่มทีแบบเยอะมากๆ ให้ใช้อะไรนะ ให้ใช้การคูณเข้ามาช่วย เวลาจะสุ่มอะไรเนี่ยสุ่มการคูณขึ้นมาก่อน ถ้าเพิ่มเยอะมากๆนะคะ เราเขาถามว่าข้อนี้เก้าดอกจันห้าเท่ากับเท่าไหร่ ทันนะ อันนี้คือตัวเลขด้านหน้าคือเจ็ดกับสิบ ตัวเลขด้านหลังค่ะ เท่ากันคือห้า ส่วนอันนี้คือคำตอบ เมื่อกี้ครูบอกว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ครูเลยให้เอามาคูณกันก่อนนะคะ ครูก็เลยเอาเจ็ดมาคูณห้าและเอาสิบมาคูณห้าครูไม่สนใจเลยนะว่าแบบตัวถัดไปจะเป็นอะไรหรือว่าได้คำตอบเป็นเจ็ดสิบหรือเปล่า ครูเอามาคูณกันก่อน ก็จะกลายเป็นสามสิบห้า แล้วก็กลายเป็นห้าสิบ แล้วเราค่อยมาดูว่าสามสิบห้า สามสิบห้านะ ทำยังไงกลายเป็นเจ็ดสิบ แล้วก็ห้าสิบ ทำยังไงกลายเป็นสองร้อยห้าสิบ สามสิบห้า ทำยังไงกลายเป็นเจ็ดสิบ ถ้ามันมีลักษณะที่มันคูณได้ ใช้คูณก่อนนะ ใช้คูณก่อนนะ ซึ่งสามสิบห้าเนี่ย เรารู้แล้วว่ามันคูณสองเนี่ย ก็จะได้เจ็ดสิบ แล้วก็ห้าสิบคูณอะไร เราได้สองร้อยห้าสิบ ก็คือคูณห้า ได้สองร้อยห้าสิบ ทันไหมคะ ทุกคน อันนี้คือเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า สิบคูณห้าได้ห้าสิบ จากนั้นเราไปหาว่าสอง เลขสองตัวนี้ กับเลขห้าของเราเนี่ยมาได้อย่างไร จะเห็นว่าเลขสองมันคือผลต่างระหว่างเจ็ดกับห้า ส่วนเลขห้าก็คือผลต่างระหว่างสิบกับห้า ผลต่างคือเอามาลบกันค่ะ อันนี้ครูใส่วงเล็บให้เห็นชัดๆว่าครูทำแบบนี้ก่อนนะ แล้วครูก็คูณด้วย เมื่อกี้ครูบอกว่าเลขสองคืออะไรนะ เลขสองคือผลต่างระหว่างเจ็ดกับห้า ก็คือเอาตัวเลขเจ็ดกับเลขห้ามาลบกัน เลขห้าคือผลต่างระหว่างสิบกับห้า ก็คือเอาสิบกับห้ามาลบกัน ข้อนี้เราไม่ได้มีการใช้ค่าคงที่เลย เราจะเป็นการหาความสัมพันธ์ของตัวเลขด้านหน้ากับตัวเลขด้านหลังอย่างเดียวเลยนะคะ ข้อนี้คำตอบของเราได้ความสัมพันธ์แล้วก็คือเอาตัวเลขด้านหน้าคูณกับตัวเลขด้านหลัง แล้วก็ไปคูณกับตัวเลขด้านหน้าลบกับตัวเลขด้านหลังเป็นคำตอบค่ะ จากนั้นไปแทนค่าเลย ตัวเลขด้านหน้าคือเลขอะไร เลขเก้าค่ะ คูณกับตัวเลขด้านหลังคือเลขห้าค่ะ หน้าคือเก้าหลังคือห้า คูณกับตัวเลขด้านหน้าคือเก้าลบกับตัวเลขด้านหลังคือห้าค่ะ ค่อยๆคิดไปพร้อมๆกันเลยนะเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าเริ่มมีคนตอบมาแล้วนะ เราก็เก้าลบห้าได้สี่ค่ะ คูณกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกต้องค่ะ ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบตอบในตัวเลือกข้อที่สามค่ะสำหรับในข้อนี้นะคะ ข้อนี้จะเป็นตัวอย่างสำหรับข้อที่ไม่ได้ใช้ค่าคงที่ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลขด้านหน้ากับตัวเลขด้านหลังนะ